สวัสดีครับผม ตะวันพาเลาะครับวันนี้บรรยากาศฝนตกหยุดไปแล้ว ครับผม ยางมาหา เบิ่งของแถวแถวอ่าเชิงสะพาน ก่อนถึงพระรามเจ็ดครับผม เดี๋ยวมาใกล้แล้วก็เลยแวะมานั่งเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ครับผมเก็บบรรยากาศ แถวแถวสะพานพระรามเจ็ดครับผมแต่สิว่าตะวันยังคือจังมีแต่สะพานพระรามเจ็ดเนี่ย คือได้มาแล้วครับเนี่ยมองอากาศบริสุทธิ์ดีครับผมได้มาแล้วก็เลยมา นั่งเก็บบรรยากาศหน่อยสายสีแดงอ่อนครับผมไปแล้วเข้าสู่สถานีกลาง อภิวัตรบางซื่อครับผม ครับ มาจากตลิ่งชันและบางบำรุครับผม นี่ครับ วันนี้ก็ ฟองน้ำก็ ลดลงประมาณศอกหนึ่งในแนว ดิ่งครับ สำหรับแนวราบก็ประมาณ เป็นสิบเมตร มองได้ที่ราบครับผม ขึ้นขึ้นลงลงล่ะครับ น้ำหนุนทะเลหนุนแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ขึ้นขึ้นลงลงปกติของ ธรรมศาสตร์ครับผม อันผู้เฒ่ามันเฮาสมัยตะกี้แต่ก่อนก็ว่าน้ำขึ้นน้ำลง ปูใหญ่หมุนหู้เพิ่นว่า <laughs> ได้ยินว่าจั่งซั่นล่ะครับแต่ว่าเว้าไปซื่อๆหรอกบ่แม่นครับ อันนี้ผู้เฒ่ามันเฮาสมัยก่อน ถ้าน้ำขึ้นก็ว่าปูหมุนลงหู้อยู่ใน ท้องทะเล ดันน้ำขึ้นมาครับผม ถ้าน้ำลด ก็ว่าปูใหญ่ออกจากหู้ น้ำไหลลง หูปู เพิ่นว่าไปจั่งซั่นล่ะครับผมผู้ผู้เฒ่าเว้าอ่าตัวเจ้าของตัวลูกตัวหลาน ครับผมภูมิปัญญาชาวบ้านของผู้เฒ่าสมัยโบราณเฮา ครับผม เพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ ปูทะเลใหญ่ปูยักษ์ ออกจากรูว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดให้น้ำลด เพราะน้ำไหลลงไปหูปูว่าซั่นครับ ถ้าน้ำขึ้นนี่คือ <laughs> แรงดันของปูลงหูน้ำล้นออกจากหูปูว่าจั่งซั่นล่ะครับ อันนี้คือผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีความเชื่อไปจั่งซั้นแต่ว่าที่จริงมันเป็นความเอ่อแรงเอ่อแรงดันของ ดึงดูดของดวงจันทร์ครับผมน้ำขึ้นน้ำลงนี่ ของบรรยากาศของธรรมทางธรรมชาติ ของโลก คือดวงจันทร์ดวงจันทร์ แรงแรงดึงดูดของดวงจันทร์ล่ะครับ ที่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงครับผม มีอิทธิพลต่อโลก ในเรื่องน้ำทำให้น้ำขึ้นน้ำลง ครับผม ครับ ตะวันพาเลาะถ้าได้มาอยู่แถวๆนี่ก็อดที่สินำบรรยากาศ ครับบรรยากาศนำมาฝากท่านผู้ชม ครับ นี่คือบรรยากาศด้านทิศตะวันตกของสะพานพระรามเจ็ด ครับผม ครับ เก็บบรรยากาศจักหน่อยก่อนแต่อีกหน่อยก็กลับอ่า ไปออกตจวแล้วตะวัน ไป อยู่พอสมควรครับผม ครับนี่บรรยากาศบนอ่า ราวสะพานของพระรามเจ็ดนั่น จังบรรยากาศทุกเทื่อที่ผ่านมานี่ผมมาหลายๆครั้งที่ผ่านมาหลายๆคลิปบ่มีธงบ่บ่ได้ประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์เลยครับ นี่คือใกล้ อาจจะถึงวันเฉลิม พระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบครับ จะได้ประดับประดา ธงชาติไทยและ ธงตราสัญลักษณ์ครับนี่แหละครับ สวยงามเลย ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ตะวันจะบ่ขึ้นด้านบน เก็บบรรยากาศเพียงด้านล่างครับ นำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน ตรงนี้แหละครับ ว่า สาเหตุที่ว่าคือมามาตั้งแต่แถว วิว บรรยากาศสะพานพระรามเจ็ดก็มันบ่แม่นจั่งซั้นครับ มันอยู่ใกล้บ้าน ที่ สวน สุขภาพ สวนออกกำลังมันอยู่แถวแถวนี้ ครับผม แถวพระรามเจ็ดแถววงสว่างก็มีที่นี่ที่เดียว ครับแต่สำหรับในใจกลางเมืองหลวง มันก็มีหลายแห่งแหละครับแต่ว่าสำหรับใกล้บ้าน ตะวันก็มีสะพานพระรามเจ็ดนี่แหละครับผม ครับ ผมสิเว้าหนึ่งให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ฟังกันเด้อ สังเกตคือคือผมว่าบ่มีความคิดคือผมว่าบ่แต่เรียโตนบ่ <laughs> เบิ่งนั่นเห็นบ่เห็นหยังบ่ อ่ากำลังมุดใต้ท้องสะพานพระรามเจ็ดพระรามหกมาแล้ว เดี๋ยวก็ลอดอ่าใต้ท้องสะพานพระรามเจ็ดมาสังเกตด้วยครับ เรือลากจูงครับ สังเกตว่าอื่นไกล ถ้าเว้าไปกันก็คือผมคิดว่าท่านผู้ชมก็อาจจะคิดว่าคือผมว่าว่าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลอดใต้สะพานมาก่อน โอ้ ครับ ไม่รู้ไม่รู้ตัวครับผม สังเกตได้ท่านผู้ชม อ่าเห็นเรือป่ะครับมันนี่เรือลากเรือลากจูงครับผม ครับผม ขากลับในเรือเปล่า ลากเบาซะทีเดียวเลยเบิ้งเลยครับ เนี่ย อ่าตามมาตามมาลอดใต้สะพานพระรามเจ็ดมาแล้ว ลากโปะ โปะว่างเปล่าครับเป็นขนส่งสินค้านี่คือ เรือลากจูงสังเกตได้พี่น้องถ้าเวลาบรรทุกทรายบรรทุกหินหนักๆนี่ส่งตามด้านในกรุงเทพ สายไอ้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กังจังกังจังมาบ่ต่างกันเลยกับใส่จักรยาน ลากสองแถวแล้วหรือว่าเอาสองแถวลากสิบล้อ ท่านผู้ชมคิดคือตะวันบ่นั่นละครับนี่เรือเรือเบาเอ่อโปะเบาซื้อนี่ครับเนี่ยเป็นเรือเป่าแล้วเป็นโปะเป่าแล้ว เขาเอิ้นโปะครับ เรือโปะครับนี่แหละสังเกตเรือลากจูงบางทีถ้ามีสินค้าเนี่ยหลาย หลายหลายตอนก็นี่ครับเรือโปะ ครับลากสินค้ามือไอ้ช่วงค้าเขามาเมืองเนี่ย ค้าเข้าสู่กรุงเทพเนี่ยเป็นสินบรรทุกสินค้าค้ากลับออกสู่นอกเมืองคือมุ่งหน้าไปทางปากเกร็ดทางปทุม จะไปรับอ่าทรายยุทธาทรายต่างๆนำมาส่งอ่าตามท่าน้ำ ที่ร้านขายก่อสร้างครับสังเกตเด้อถ้าย่ำลากกันมาหลายๆว่าต่างกันเลยกับจักรยานลากรถสองแถวหรือเอาสองแถวลาก ลากอ่า สิบล้อครับผมนั่นแหละกังจังกังจังอุ้ยแต่เรือตวน <laughs> แต่ว่าแรงขับของพลังมาก็ แรงพอสมควรครับผม ร้อยกว่าแรงหมดแล้วครับผม นี่นี่คือบรรยากาศเรือลากจูง วิถีชีวิตของ อ่าธุรกิจทางน้ำครับผม นั่นละตะวันก็ มานั่งบ่ได้มานั่งครับมายืนคักๆแล้วนี่ เห็นบรรยากาศไหนก็เว้าให้ฟังแหละครับผมผ่านหูผ่านตาก็เว้าให้ฟังเห็นสายไฟก็เว้าไล่ไปถึงไฟฟ้าแรงสูง ครับผมเหลียวลงน้ำเห็นเรือก็ วิจารณ์ทางเรือครับผม อ่าพาหนะทางเรือ ครับผมนั่นคือ สัญจรทางน้ำครับผม เดี๋ยวเห็นขึ้นมุมสูงเห็นสะพานลอยแต่ว่าก็ เว้าฮอดถึง การจราจรครับผม นี่คือบรรยากาศ ทางโอ้ยสมัยตะกี้ลอยกระทงบรรยากาศลอยกระทงแถวบริเวณนี้ตะวันมา ครับผมยืนอยู่จั่งซี้ระวังยากครับผม จักผุจักแต่ไร บั้งไฟอ่า ถ้าเป็นบันบันนอกเขาก็เอิ้นว่าบั้งไฟหน่อยหล่นใส่หัว โอ้ย <laughs> ผมก็โดนทุกครั้งหนึ่ง อ่าบั้งไฟหน่อยหล่นใส่ กลางหัวเนี่ยมาลอยกระทงโอ้ถ้ามันใหญ่กว่านี้มัน ได้ยิบปุ่นละครับ อยู่บนสะพานลอยเอ่อสะพาน ทางขึ้นพระรามเจ็ดครับผมนี่ท่านี่แถวๆนี้ลอยกระทง ครับผม สมัยก่อนเป็นเปลเป็นโปะเล็กน้อยก็มาลอยตาม ตามน้ำลอยตามน้ำเอ่อเพียไปน้ำโปะทาน้ำไปยังสั่นละครับผม ลอยกระทงไปนี่สี่หาว่าเด็กน้อยตะคุบเอา มาแกะเอาเงินครับผม กระทงเต็มตอนเช้ามาเบิ่ง เต็มกทมก็มาเก็บกวาดได้สมัยนั้นใส่โฟม ใส่โฟมครับ อ่าต้นกล้วยก็มีบ้างเป็นบางครั้ง ครับผม แต่วันก็เลย เว้าบรรยากาศคิดว่าสมัยเก่าหนหลัง ครับเว้าสู่ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ครับผม มุมด้านในนั่นคือทิศทางด้านบางโพที่อยู่ไกลๆนั่นคือกำลังขาวๆลอยมานั่นคือ รถทัวร์ทางน้ำ บ่แม่นหรอกครับผมบอกไปซื้อเนี่ย เป็นเอ่อ เรือปรับอากาศ ครับผมเรือปรับอากาศ ที่มุ่งหน้ามาจากคุณล่ะครับ ทางสาทรทางราชบูรณะก็ว่าไป มีทั้งรถปรับอากาศมีทั้งรถพัดลมกำลังมุ่งหน้า ขับแข่งขันกันมากครับ ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ เป็นบรรยากาศซ้ำๆแต่ตะวันได้มาทางนี่ก็ เห็นแดดลมลมตกอากาศเย็นๆบรรยากาศบ่มีฝนบ่มีหยังแล้วแต่ว่า ด้านนั้นเป็นแต่ฝนตกเลยครับนั่นผมคิดว่าอีก สงสัยจะตอนค่ำกว่านี้ถึงจะมีฝนตกครับ อันนี้เรือเรือด่วนเจ้าพระยา อ่า ครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาจากฝั่งวัด สร้อยทอง จะลัดเข้าสู่ สถานี นั่นครับสถานีท่าเรือ ที่ตรงใต้สะพานพระรามเจ็ดฝั่งตรงข้าม ของบางกรวยครับสถานีบางกรวยท่าน้ำบางกรวย ครับผม ท่าน้ำบางกรวย ครับ ผมว่าสะดวกสบายดีครับสำหรับผู้ใช้บริการทางเรือ บ่ต้องโหนรถเมล์ได้นั่งครับได้นั่งทุกคน บ่มีว่าได้ยืนครับผม ได้ยืนส่วนหน่อยครับผม เอาแค่เต็มที่นั่งก็ออกแล้ว ครับผมบ่เคยนั่งหรอกครับบ่กล้านั่ง ย่านวินน้ำ ครับ จะมุ่งหน้าสู่ปากเกร็ด สุดสายอยู่ที่ สะพานพระรามสี่ครับผม สะพานพระรามสี่ก็ข้ามท่าน้ำปากเกร็ดครับ สำหรับเรือ สำหรับเรือ ปรับอากาศก็กำลังตามหลังมาครับหรือว่าถ้าเปรียบเอ่อ ขนส่งโดยสารทางบกก็คือรถทัวร์ปรับอากาศชั้นสองสองชั้นครับผม นั่นลำ มาสมาย ไมเฟอรี่ครับสมายเฟอรี่ ครับผม นั่นแหละครับ ถ้ามายามนี้ก็ บ่พลาดแล้วครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ขนส่งทางเรือครับผม โดยสารถูก ค่าโดยสารถูก ยี่สิบบาทตลอดสายผมว่าประหยัดดีอยู่ครับ ปรับอากาศยี่สิบบาท อ่าถ้า เรือ เรือด่วนเจ้าพระยา แบบว่าปรับอากาศนั่นก็คาดว่าจะเป็นยี่สิบบาทหรือจักบาทผมก็บ่แน่ใจสิบห้าบาทหรือบ่แน่ใจเพราะว่าผม เว้าไปแล้วนี่ครั้งหนึ่งอยู่ฐานะบางโพผมก็ลืมแล้วอีกแล้วครับผม ครับ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าช่วงแลงๆ ขณะนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเป็นตอนเย็นของวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้ว ครับผม มาซื้อของอยู่แถวเชิงสะพานพระรามเจ็ด มันเลยมาไกลแล้วก็เลยก็น่าฝนฝนตกผ่านไปแล้วก็ แดดบ่มีก็น่า ไป เก็บบรรยากาศ สะพานพระรามเจ็ดจักหน่อยก็น่าวันออก ครับผมนะไปแล้ว เรือเพอร์รี่เฟอร์รี่ ไมเฟอร์รี่ ครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศ ด้านข้างครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่า อำลาพาจากเนาะครับเนาะว่าไปรู้ลำดีลำไรแต่บรรยากาศ อ่าเก่า ครับท่านผู้ชมจะ <laughs> รำคาญแล้วครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพบกันไหมในคลิปหน้าครับผมตะวัน กราบสวัสดีครับ